หม่ำเท่งโหน่ง Channel
เธอไปทำอะไรมาจ๊ะเนี่ยหน้าเธอใสมากเลย
ไม่ใช่ฉันไปทาครีมสีชมพูแก้มแดงเหนียวนุ่มแล้วก็เป่าพัดลมหนึ่งแล้วก็ใสมากเลยนะ
หน้าเธอใสเหรอ
ใช่
ฉันอยากใช้มั่งอ่ะไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ซื้อซื้อที่วิกเก็ตอีเวน
โอ้สวิตเกตเออีอีอีเว่นเหรอ
ใช่
เซเว่น
ใช่แล้วก็ให้ผิวดีกับซ้ำแป้งนี้เลยนะ
อืมน่าจะใสไหมจ๊ะเนี่ย
ใส่มากแต่ต้องทำหน้าให้ใส่แป๊บ
โอ้โหมันขวยมากนะเธอฉันอยากใช้แบบนี้มากนะเธอ
งั้นลองใช้เป้าจะได้ใส่เหมือนฉันเอาเป้า
ก็เดี๋ยวฉันซื้อยี่อีกยี่ห้อหนึ่งดีกว่าฉันไม่อยากสวยเหมือนเธออ่ะ
เดี๋ยวเอาแบบไหนก็เลือกไปเลย
จ้า
เอาเริ่มมาเลยมีหลายสีมีทั้งสีชมพูสีเขียวสีสีม่วง
อืมโอ้โหเนียนขนาดนี้เลยเหรอเธอ
ผิวดีมากเลยนะทำให้ชุ่มชื่นหอม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวฉันไปแล้วนะเพราะเดี๋ยวฉันต้องไปเช้าหน้าเลยที่ใส่แสงแป๊บ
บอกบอกทุกคนก่อนว่าควรใช้แบบนี้ยังไง
ในแป้งกับครีมใครใครอยากได้มั่งคะอีเวนซื้ออีกอเวนอีเวนนะคะแล้วก็ซื้อไซห้างเวแก่มีมีอะไรสีสีสีม่วงสีสีเขียวสีสีชมพูนะคะ
ฝากกดอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กดนะคะด้วยนะคะบ๊ายบาย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.